เสียงแขนเสียงปีโมดอ่อนซอน,อนฝนตกลงมาป่ากระแดงติ้นขึ้นนาจังเม่นอ่อนซอนแท้พี่น้องบ้นานเฮาสบายดียามเส้ามนีก็อากาศทุก้ันเบาเสียงแขนนะ่ม่นฝนตกลงไหลเนาะสภาพอากาศในวันที่13เดือน6 2 0 2 1นะี่ตอนเส้าเนาะของวันที่นี้นะ่ม่นฝนตกหลายในวันทิตพร้อมเนาะแล้วก็อากาศที่ว่ามันเปลี่ยนชุดมนีเปลี่ยนแปลง มันมีหมอกหลด้อพี่น้องเด้อเมืองอมค้างหมอกเกิดขึ้นมาได้เนวเลอเนาะถือว่าสมควรเนาะฝนตกมือนี้หมอกเต็มบ้านเต็มเมืองเลยพี่น้องอากาศโน้ได้รักษาสุขภาพดืด้อฤดูหนาวแล้วฤดูฝนฝน้ำมนฤดูหนาวฤดูฝนทางฤด,ดูหนาวพร้อมแหละฝนตกแห้งเนาะบอกเสียงเคียนได้มงพวรมือนี้ แต่ก็หมอกก็จะเปลี่ยนเปลงเล้พี่น้องเอ้ยน้ำก็มากหลายเนาะมันมาแหง้งแต่ว่าหมอกหลายมาอนีฝนตกแหงได้อยู่บานเบาเสียงเฮียนในมงพวนเนาะวันที่13เด้อ ในงานสภาพอากาศที่3ดเดือน6 2 0อ1นอมันนี่ก็เป็นวันทิตเนาะฝนตกแหงมูพี่น้องโอ้เป็นตอนซอนแทเหมาะเต็มบ้านบ้านเต็มเมืองสภาพอากาศในมื้นนี้ถือว่าสมควรเนาะฝนตกน้ำมา เริ่มให้ริมนามเมด่อมันเศร้าแล้วน้ำมาเริ่มลงแล้วนี่น้ำมาได้ยิน,นเนาะตกหนด้น้ำมานี่มันตกอย่างนักน่วงตอนนี้มันเริ่มเศาแล้วแต่ก็ยังลงมิดอยู่เด้เนาะมันก็ยอมได้ แต่หมอกหลายในฝนนี้ยังผมตกมาอีกแล้วยังพ่มีิ่งยำเศร้านะฝนนี้มันตกหลายสมควรอากาศมื้อนี้โอ้ยสืบต่อตกหนะักฝนนี้นะ่ยทม่านลุ่มให้ลุ่มนาหมดแล้วถิดว่าแห้งสมควันด้วฝนตกมื้อนี้มีหมอกหลายๆ มันตกมาได้สามสี่ห้ามือนี้แล้วนอนติดต่อของเรียนกันฝนตกแหง้งันตกเป็ดกินน้ำกินในเนาะหนักวาฟ้าเนาะมืดฝนตกมืดมือมืดเศร้าแล้วมือนี่เหมอกคล้าย น้าก็เกี่ยวง่ามุมทุมมุมทุมมาสภาพอากาศเนาะแต่ละผักแต่ละแข่งไปเนอะลือ้อผักเหนือผักใต้ผักกลางฝนตกหรืบอบ่อตกแหงตกค่อยนอนรายงานสภาพอากาศผม,ม,มเป็นมือเบาเสียงเคียนแต่เมืองควันไปเด้อเนาะสภาพอากาศอยู่เมืองควันเชียงขววงมนีเลยเป็นฝนตกแหงพ็จริงซะ ก็หนองหนองนั่นก็เต็มมดพนะี่น้องแต่หมอกไหลได้หมดน,นี่อากาศเปลี่ยนแปลงหมอกจะไหลเนาะขก็คุยก็งามมาแล้วโอ้เนาะตกแฮงแต่เมื่อนี้คือจะบูอันเลยแล้วเมื่อนี้บุ่งมีอากาศนี้เพราะว่ามันตกแฮงมันจะตกแต่คืนนี้มาเนาะ ตั้งแต่เมื่อคืนนี้มาแล้บนมีเสาเลยตกแหงสมควรมาสิจ้าแล้วก็ทุกคนเนาะรักษาสุขภา,าพบนแข็งแหงเลยเด้อจะดูฝนแล้วสลายจะเป็นไข้หวัดเนาะไข้ยุงเพราะฝนตกมันจะเปลี่ยนฤดูเนาะจะเปลี่ยนอากาศมาสิจ้าอากาศเปลี่ยนแปลงบานเบาสนเกินฝนตกแหงเนาะวันนี้น้ำเต็มให้เต็มนาวันนี้น้อง อากาศเย็นสบายสบายแบบเสาวให้เสานาดำนาดำให้แล้วแล้วเนาะแล้วก็ยังที่ว่านาทุ่งที่ห้ายังบรันดำน้ำมูลน้ำมังมันผ่านแล้วเนาะมันหลายเองเนาะนานเนาะนั่นก็งังวเนาะงัวเบาเฉยๆงัวตัวนี้นนนนมัน,กน,น,นเก่งเลยพี่น้องสามารถไก่ตุกคอนไก่ฮู้คือคนใดเนาะตัวหินมันสุดเก่งสุดพวนเลยสุดยอดเลย วันนี้ก็มารายงานสภาพอากาศเนาะฝากติดตามด้เด้อเบาวเสียงเกณฑ์เรื่องมลพิตกรูบัดเบาเสียงแทนเนาะน้ำก็เริ่มขึ้นหลแล้วบดนจะลึบให้ลึกนาอีกแล้วทันลึกให้ลึกนามืแล้วก็เมดหวังพี่น้องเลยผ้ี่ยชาญตาดํามาได้กี่แล้วนำมาสำเร็จะเป็นอ่อนสอนเนาะฟิะเนาวาธรรมศาสตร์เพิ่น ธรรมศาสตร์พ้นเห็นเนี่ยหรืก็เดีย๋ยวนั้นแหละเนาะพอเฮาก็ได้อยู่ทำธรรมศาสตร์นาะฝนตกข้นคนโบตกก็าไม่ได้ดำให้ดำนาพี่น้องถ้าคนตกมาแล้วก็จำเป็นเนะาะจะธรรมศาสตร์พ้นจีกอได้กินน้ำบด้หินาก็เรื่องของคนเนาะพเพราะว่าเฮาก็อาศัยคนเดียวอาจารย์า โอ้หนาวหลายพี่น้องหนาวรักษาสุขภาพไปเรือยฝนตกมันนี่นะมาคักล้ายอากาศก็คักเน่ะสุดยอดเลยเนาะอากาศอันนัน้นฝืนเลยเนาะซับพรวนตองนี้มันเบาคักเลยพี่น้องหยุดพื้นเหนือเหนือมาคือพี่แม่เนี่ยวันวานเนานะผมคักไทยของอากัด มืัอนี้่คือเป็นสมควรน้ำเต็มฟ้านาเต็มนาน้องบ่าวเสียงเทียนเดมพวนพระติเห็นอยู่คนนี้อันสมควรในเนาะน้องก็นอกก็น้ำม่าก,ก็แห,ห้งแล้วนั่นตุบมือเอ็นเนาะมันเขามีตุบมือเอ็นบางบางมืออยู่เอ็นบางมือบางมือนี้อยู่เอ็นบ่ายจะนอ้อยตุง้งหัวเสยียบไหล ซื้อเขาก็เริ่มมุงควนันดำๆเห็นมินี้เนาะส,ม,สมควรเย็ดมากเลยพี่น้องเนาะเราจะมีได้ธรรมศาสตร์เนาะเดี๋ยวต้องใหทตรงนาเริงสั้เอาธรรมศาสตร์มาว่ากันเองเลยนีกับกวยกวยมุงควนเนาะแซ่บหลายกวยนี่วกวยเกาหลี เกาหัวสามช่องวีพี่น้องคุยในงามเลยทว่าสมควรสุดทาน,นาก็ฝากเดิมมันนี้กับมาเลงงานภาพบันนานนบารบนบาเสียนเขียนแต่ละทินแต่ละแข่งก็ช่วยแนะนำเนาะอากาศแต่ละมือแต่ละวันเป็นแนวลือท้องฟ้าเป็นแนวลือ,นอเนานเป็นเปลงข,ขอบอบเยอหลายๆยทุกคน